นี่วันนี้น้องหมงขับรถให้ พี่หมงขับรถให้น้องมู่หลานนั่งนะคะมู่หลาน มู่หลานเจ้เจ้เอ๋เนี่ยจะไปไหนกันครับ มู่หลานมู่หลาน มู่หลานมาทางนี้เลยมองให้เลย นี่น้องหมงจะพาน้องไปไหนครับ ฮะ
พาน้องกันเหรอ
จะพาน้องไปไหนครับไปตลาดหรือไปเที่ยวหรือไปไหนครับ มองกล้องสิมองกล้องนี่
ไปเดินรอบหมู่บ้าน
นี่น้องชอบเลยที่น้องชอบเห็นไหม
แต่ว่ามันยังร้อนอยู่
ร้อนอยู่เหรอ
จ้า
อ๋อ <laughs> ดูน้องชอบมากเลยน้องยิ้มยิ้มเห็นไหม น้องชอบไหมครับน้องพี่หมงจะพาน้องไปเที่ยวนะ นะน้องไปไหมครับ
ไปเล่นตรงนี้ก่อนก็ได้
นะน้องไปไหมครับน้องชอบไหม
มันร้อนๆอยู่ไปเล่นตรงนี้ก่อน
น้องชอบเนาะ เออน้องชอบมากเลยบอกว่าน้องชอบนั่งรถพี่หมงขับน้องชอบนั่งมากเลย
พ่อถ่าย
น้อง
วิดีโอนะ
เดี๋ยวพ่อถ่ายวิดีโออันนี้หนูนั่งดีนั่งตรงๆดินั่งตรงๆ
วิดีโอสีแดงนะ
เออเนาะน้องชอบนั่งแล้วพี่หมงขับรถให้น้องนั่งไงดูดิน้อง ดีใจมากเลย น้องไป bye bye แล้วไปแล้วนะไปแล้วจะพี่หมงจะพาน้องไปเที่ยวแล้วครับ